สวัสดีค่ะทุกคนยองสวัสดี วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของป้าป๊า
ใช่แล้ว อุ๊ย นี่ฮยองฮยองยังเป็นอะไรมากคือว่าวันเนี้ยปะป๊าครบกี่ขวบคะ
ห้าสิบขวบแล้วค่ะ
เออห้าสิบเยอะมากเลยเนาะแก่มากเลยอะแก่ไหม
หูใช่ ก็คือปะป๊าเนี่ย ฉลองวันเกิดมาแบบจะห้าสิบรอบแล้วก็คงไม่อยากจะฉลองอีกแล้ว
ใช่ ถ้าหนูถ้าแก่เท่าแม่เท่าป๊าจะรู้ว่าแบบวันเกิดก็คือวันหนึ่งไม่ได้แบบอะไรพิเศษมากมายไม่ได้อยากได้ของขวัญใดๆ แต่น้องพิมพ์บอกว่าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เราก็เลยอ่าหนูก็ไม่ได้แบบไม่ได้จัดอะไรใหญ่โตมากแค่จะเออเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดเฉย
เออแล้วก็เลยบอกให้แม่สั่งเค้กมา
ๆใช่ค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลต
เค้กไอติม
เค้กไอติมช็อกโกแลต
ที่เขาชื่นชอบ
แล้วก็แบบว่าตอนแรกแม่ส่งมาให้เลือกสองอัน หนูก็ให้เพื่อนช่วยเลือกเพื่อนบอกว่าป๊าน่าจะชอบช็อกโกแลตแบบเต็มเต็มมากกว่าอะไร
อ้าว อ๋อ อ่ะก็ก็คือว่าตอนเนี้ยเขาไม่อยู่ เขาไปประชุมตั้งแต่เช้าเลยวันนี้วันเกิดไม่ได้อยู่บ้านเลยประชุมตั้งแต่เช้าจดเย็น
ใช่ค่ะ แล้วก็แวะออกมารับหนูแล้วก็ไปประชุมต่ออีกงานหนึ่งอีก
เออใช่ ก็เขาเอารถไปแล้วแม่ก็ไม่มีรถแล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะนั่งแกร็บไป่รับพิมพ์ใช่ไหม
ใช เพราะไม่มีรถแล้ว
แล้ว เออเสร็จแล้ววันนี้ไม่มีรถอยู่
เพราะแม่ขับรถอากงไม่ได้รถใหญ่เกิน
เออเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาแวบได้เขาไปสัมมนาเขาก็เลยแวบมารับพิมพ์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆโรงเรียนพิมพ์ไงรับพิมพ์เสร็จหย่อนพิมพ์ที่บ้านแล้วก็พุ่งตัวไปประชุมต่อไปสัมมนาต่ออ่าตอนนี้เราสั่งเค้กมาแล้วจะพาไปดูเค้กนะคะ
แล้วก็พุ่งไปประชุมต่อ ไปไปดูกันค่ะ
เค้กเรานะคะอยู่ในตู้เย็นนะคะ
เชิญค่ะ
อ่ะโม่นำไปดูโม่
โมนำ
โม่เร็วมาดูเค้กกันนี่อยู่ในตู้เย็นนี่อยู่นี่อยู่นี่โหแล้วดูแม่แต่งตัวอยู่ไหนอะอ๋อนี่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 เค้กฮาเกนดาสนะหน้าตาแบบนี้ค่ะเขียน Happy Birthday
ไปเที่ยว
อ่าโอเคนะ
อ่า รับรองว่าปะป๊าจะต้องถูกใจเป็นอย่างแน่นอนนะคะ
นะโอเคเราก็กะว่านี่เลยเดี๋ยวพอเขามาถึงให้จุดเทียนใช่ไหมแล้วพิมพ์ถือนะ
จุดเทียนห้าสิบเอ็ดเล่มใช่ไหมคะ
แล้วพอ ห้าสิบเอ็ดมีไม่ถึงนะมันมันมี
พอเล่น
<laughs> เอาเอาห้าเล่มพอห้าเล่มห้าเล่มเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพิมพ์มาซ้อมก่อนอ่ะพอลิฟต์กดเขาจะลิฟต์มันจะดังติ้งใช่ไหม
ห้าเล่มห้าเล่มพอ หนึ่งสองสาม
หนูก็เปิดโอ้โหดูชุดแม่
Happy birthday to
to you เอออย่างนี้อย่างนี้ต้องปิดไฟด้วยป่ะ
you ไม่ต้องปิดเหรอคะ
เราจะรู้ว่าเขาจะมาเพราะว่าแม่มีแอป
แม่มีแอปแล้วมันดูได้ว่ารถเราอะถึงตรงไหนแล้วจอดหรือยัง
รถเราอยู่ที่ไหนถ้ารถเราจอดที่บ้านเข้าบ้านปุ๊บมันก็จะบอกใช่ไหมเออดีมากเลยโอเคเดี๋ยวรอกันไปตอนนี้รถเขาใกล้มาถึงตรงวัดเสมียนละเออใก้ล้บ้านละเอากี่อันห้าอันเอาสี่อะไรบ้าง
ไป ในแอปเขาบอกว่าใกล้แล ว โห เอาหมดนี่เลยค่ะ
หมดนี่เลยมันจะเยอะไหม
เอา
ปักไปกี่ดวงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกค่ะ
หก <laughs> ห้าสิบแล้วก็ปรับเป็นหกสิบงี้เนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่าจะปักห้าสิบเอ็ดนี้จะจะไม่ไหวเทียนเรามีอยู่แค่นี้เอง Happy birthday โอ้น่ากินมากเล
ไม่ไหว Happy birthday Häagen-Dazs ว้าว
ย เตรียมพร้อมนะคะเพราะว่า
กล้ามขึ้นแล้ว
ดูในแอปเนี่ยเขาชาร์จแล้วเขาชาร์จรถอยู่แปลว่ารถมาถึงบ้านชาร์จรถอยู่
แล้วทำไมเขาไม่เข้ามา
แต่ทำไมเขาถึงไม่ขึ้นมาสักทีหรือเขาแวะไปดูงานช่างแหลม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วอ่ะ
ถ้าเป็นช่างแหลมขึ้นมาล่ะ
เตรียมเตรียม
ถ้าเป็นช่างแหลมขึ้นมา
มาแล้ว
แพ้
Happy birthday to you Happy birthday to ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาสิ Happy birthday to you
Happy birthday to
Happy birthday to you
you Happy birthday Happy
Happy birthday dear Papa
Happy birthday to you อธิษฐานอธิษฐาน
Happy birthday to you เดี๋ยวเดี๋ยววางกล้องก่อน หมาร้องด้วยแล้วเนี่ย
เอาอธิษฐานยัง
เออที่ด่านยังเนี่ย
เย้
เอ้ยเอา เอาเอา โอเค
เย้หนักเก็บของ
อ่านี่เมื่อกี้ที่เราโทรไปเช็คว่าเธอถึงไหนแล้วจะดูว่าแอปมันตรงไหมอ่ะแล้วลูกบอกว่าเราอ่ะพูดจาพีพิรุธเหรอ
มีพิรุธมาก
มีพิรุธมากแล้วเธอรู้ไหมว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน
ไม่ไม่รู้เซอร์ไพรส์
ไม่รู้รู้แต่ว่าเราเป็นอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยหรอ
ก็รู้ว่าพิรุธแต่ว่าไม่ได้คิดว่าเซอร์ไพรส์
อ๋อนี่ลูกเขาเลือกเค้กให้เลยนะว่าเป็นอันที่แบบป๊าชอบ
อืม นี่
เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตเยอะมาก
แล้วข้างในเป็นอะไร
อ่า เป็นช็อกโกแลตกับ cookie and cream
อ่า
อืมอ่ะต
ตัดเค้กเลยัตัดเค้กเลย
ด เอ้ยไปเอาจานมาเร็วพิมพ์ เราต้องเช็คแอปไอ้เบนซ์อ่ะ มันจะมีแอปใช่ไหม
อืม
เช็คตลอดเลยว่าเธอถึงไหนแล้วอ่ะ เห็นเธอรถ
อ้าวแล้วเธอถามทำไมว่าเนี่ยยังไม่ถึง
เราอยากรู้ว่าแอปอ่ะมันตรงไหมไง เราไม่แน่ใจว่าแอปมันเที่ยงตรงไหมปรากฏว่าเที่ยงตรงเธอติดหน้าวัดเสมียนนารีนานมากใช่ป่ะ
หาเที่ยงตรงอะไรนี่มันเย็นแล้วนะคะ
ใช่
ฮะ
เที่ยงตรงอะไรนี่มันเย็นแล้ว
ที่ต้อง ถึงโป๊ะอ่ะ
ตัดเลยนะ
ตัดเลยค่ะ
อ่ะแต่เลยแต่เลยข้างในเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าไม่ตรงปกอุ้ยสีขาว
ไม่มันมี cookie and cream กับช็อกโกแลตเบลเยียมช็อกโกแลต
อ๋อ
โอ้แต่ไอช็อกโกแลตม้วนๆนี่น่ากินเนาะ
ปาน่าจะชอบค่ะ
อืม นี่เรา <laughs> แล้วลูกบอกว่าเราต้องปักเทียนห้าสิบเอ็ดเล่มเหรอแม่ <laughs> โอ้โหไม่เยอะไป อ่ะอ่ะตักได้ไหมเอาช้อนไม่เอามาลูก
ลืมค่ะ
อุ้ยน่ากินเชียวเอาคว่ำเลย
โอ้ยข้างในเป็นขาวจ้วนเลยอ่ะ
เออใช่
เออ
แต่เนี้ยมันเป็นช็อกโกแลตอันนี้ cookie and cream เนื้อเค้กอ๋อ
ไม่น่าเลย อันนี้มีครีมด้วย
มันมีครีม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินเค้กกันสรุป
เย้
อ่า เป็นไงคะ
สำเร็
mission complete โอเค
จ ดีใจมากค่ะ
อ่า สุขสันต์วันเกิดป๊าป๊าอวยพรเร็วขอให้อะไร
ไป
ไม่ได้เกิดป่ะเหรอ
ป๊ายังไม่รู้เลย
<laughs> วันนี้ไม่ไม่มีอะไรพิเศษเลยใช่ไหม
ขอให้ ป๊าอายุยืนถึงอายุหนึ่งร้อยปี
เยอะไป
แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้แบบลูกขออะไรก็ให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นมันคืออวยพรไหมเนี่ย อ่ะ
โอเคเย้
อ่ะลากันไปก่อน บ๊ายบาย ปิดคลิป
ไปเอาช้อนส้อมก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะ อ่ะ กินเค้ก กินเค้กกินเค้ก
ไปของจิ๋วอันนี้ไป
ขอบคุณค่ะ